สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราก็อยู่กับช่อง Graze Channel fammily กันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้เราก็จะมาเล่น mansion of Wonder นั่นเองนะคะ วันนี้จะมาหาของฟรีสองชิ้นนั่นเองค่ะตามความขอของ เอฟ ซี เลยนะคะ อย่างแรกเลยเนี่ย ทุกคนเดินมาที่หุ่นตรงนี้นะคะ ที่มันเป็นหุ่นตรงนี้ และทุกคนกดไปเลยค่ะ และทุกคนกดแลกรหัสสีส้มตรงนี้นะคะ และทุกคนก็กดใส่รหัสที่นี่นะคะ แล้วทุกคนก็พิมพ์ตามเราเลยค่ะ อันแรกก็คือ Glimmer นั่นเองค่ะ ไม่รู้เหมือนกันนะว่าเราจะพูดผิดหรือพูดถูกหรือเปล่า Glimmer นะคะ ทุกคนก็กดติ๊กถูกไปเลยค่ะ อ่าได้แล้วทุกคนมันก็จะขึ้นเหรียญทองตรงนี้ค่ะ แสดงว่าเราได้แล้วค่ะ อย่างที่สองคือ ทุกคนต้องพิมพ์ตามเรานะคะเออเป็นตัว F X A R T I S T ภาษาเอออะไรก็ไม่รู้นะคะ เสร็จแล้วนะให้ทุกคนกดส่งแล้วก็กดติ๊กถูกเลยค่ะ ก็จะได้แล้วนะคะสองชิ้นนี้ง่ายมากเลยค่ะสำหรับวันนี้ เอ่อต่อไปก็จบแล้วค่ะ ถ้าใครอยากเล่นนะคะ ก็พิมพ์ map ได้นะคะ ชื่อว่า mansion of Wonder นั่นเองนะคะ เป็น map ที่รับของฟรีได้ ห้า ชิ้นนะคะ แต่ อี พี ต่อไปเราจะได้ เดี๋ยวเราจะเอามาลงอีก สาม ชิ้นนะคะ เพราะว่ามันอาจจะไม่ทันเนาะ เพราะว่าความจำเราอาจจะเต็มนะคะสำหรับคลิปนี้เราขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ อย่าลืมกดติดตาม กด subscribe กดกริ่งนี้ให้ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายค่ะ